อ๋อไม่ต้องเกรงนะครับเออนี่เป็นไงโล่งเลยใช่ไหมฮะลองแม่เพื่อนลอง
เบาๆนะคะพี่อ้อ โอ้โหโล่งเลย
อย่านะเพื่อน
แม่ นี่นี่ลองเอ้
กูบอกอย่านะเพื่อน
ย เฮ้ยแม่เออ
ง่าย เยี่ยม เอาเอาเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรมาเนี่ยเฮ้ย
ใช่คือว่าเรา
โอ้พระเจ้าช่วย
เออ แม่หนูขอกินยามนะ
อย่ามาเลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเออ
มาเลยเราเริ่มกันเลยดีกว่านะทำอย่างนี้ก่อน
เออไอ้นี่เอออ๋อโอเค
ก้มก้ม อ่ะยกขาขึ้นมาอย่างนี้นะวางไว้
เออ
อ่ะนิดเดียวนิดเดียวขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอีกนิดนึง
เออ เออเ
ใกล้แล้วใกล้แล้วดีมากดีมากเลยค่ะเอาขึ้นมาเลยอ่าสุดเลยจะเอ
ออ เออได้แล้ว
อเก่งมากเก่งมากเลยนะคะ
ฮะ ครับ
ทีนี้ก็
ขอบคุณมากเลย
ยังยังยังมันต้องลงอีกนิดนึงแบบนี้
อย่าอย่าไม่ได้แล้วอย่าอย่าทำอย่างนั้น
อ่า ขากู
อืม
พี่ช่วยด้วยคอปวดคอครับช่วยหน่อยครับเออ
อะไรโอ้อีกแล้วเหรอมานี่มานี่มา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 อืม
ขอเล่นเกมหน่อยละกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรนี่เลยเฮ้ยโอ้ อืมจะสอบแล้วเออเจ็บคอเอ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 อ
เฮ้ย เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไอ
เออเออไม่ไหวแล้วเออช่วยด้วยเออ
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
แม่แม่ช่วยด้วยเออเออ
มึงจะหยุดไอไหม
เออแม่จ๋าช่วยด้วยเออเออ
หยุดไอ หยุดหรือยังเนี่ย
ฉันกำลังตามหาแกอยู่ฉันจะไล่ล่าแก และฉันก็จะฆ่าแกซะไหนลองฟังหน่อยสิ
ฉันกำลังตามหาแกอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันจะไล่ล่าแกแล้วฉันก็จะฆ่าแก
โอ้โห เสร็จผมแล้วแม่มันมาอีกแล้วไอ้ลูกเวรนี่แล้ว
มาแล้ว
อะไรอีกเอาอะไรของมึงเตรียมรับกระสุนปันกระสุนกงจักรแล้ววงจักรใช่ไหมกระสุนวงจักร
ไป กระสุน อย่าลาเสร็จ
มึงมานี่เลยไหนขอฟังหน่อยสิ โอ้ไม่ยากไม่ยากมา โอ้โหพี่ชายวันนี้คือวันตายของเจ้าเอ้ยแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ เตรียมตัวซะ
ต้องเป็นเด็กดีของพ่อแม่ต้องเอาเสื้อผ้าไปซักให้กับคุณแม่กดซักเออเออเออ
เออ
เออทำไมมองแบบนั้น
มึงดู มึงแหกตาดู
อะไรอ่ะ
นั่น
เหลืออีกอันเดียวกันเหรอ
แล้วมึงกดซักไปแล้วมันเหลืออีกชิ้นมึงเห็นไหมนั่นน่ะเออ
คุณแม่ โอ้ โอ้
มึงอย่าอยู่เลย
ย โอ้โห ฮะ โอ้โห โหช่างสวยงามอะไรแบบนี้ เออเพื่อนช่วยด้วยแมงมุมเกาะหลังกูแมงมุมเกาะหลังกูเออ
อยู่เฉยๆกูก็กลัวเหมือนกันกูจะปัดออกให้นี่ไงเพื่อนไปไป
เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน โอ้ สวยงามอยากเรียนที่นี่เลยไปสมัครดีกว่า ที่ไหนเนี่ย
เออมึงดูนี่สิเพื่อนตลกใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตลกว่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ตลก
ตลก ตลกมากนี่คือการเป็นนักฆ่าวันแรกของผมเอาล่ะไม่มีใครเห็นละ ใส่ยาก่อน อืมคนให้เข้ากันอืมไหนชิมสิ เฮ้ยไอ้เหี้ยยาพิษนี่หว่าเออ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 
เช้าที่สดใสขาพลิกเออเออ ร้อน ขาพลิกแล้ว เปิดน้ำ โอ้ยเอ้ยวันอะไรวะเนี่ยกินข้าวเช้าดีกว่า